สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2565 ใครอยากรับกิจกรรมฟรีแบบนี้ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ เวลาวันนี้เวลาที่จะสามารถใส่ keyword ได้ก็คือ 22:10 น.ส่วนการสร้างซอง วันนี้เดี๋ยวขอสร้างซองให้ดูละกัน การสร้างซองหมายถึงสร้างให้ดูนะคะ ไม่ได้สร้างให้ทำตาม 17 บาทละกันประเภทการสุ่มจำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด 12 คน อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน keyword ที่จะแจกในวันนี้ก็คือคำว่าเก้าอี้ เราก็เอาคำนี้ไปใส่ในไลน์แล้วก็รับอั่งเปาฟรีได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ